ทำมาน่าจะ3 เดือนกว่าๆแล้วค่ะ3 เดือน เป็นคนที่ถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แบบตาตีๆแบบตาไม่ค่อยเท่ากันอะไรเงี้ยแผลเป็นแทบไม่ค่อยเห็นเลยค่ะตรง
ไม่มีเลยนะ อีกข้างหนึ่งไหนไหน
ที่ข้างไม่ค่อยมี
Covering these feelings, going through change.
เหมือนมันกรีดสั้นแล้วก็แบบแผลมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยเห็นเพื่อนทำแผลน่ากลัวมาก มันใหญ่แล้วแบบมันเห็นได้แบบน่ากลัวอะไรเงี้ยค่ะพอแบบทำเสร็จเอาไปให้เพื่อนดูเพื่อนบอกว่าไม่ค่อยน่ากลัวเลย ปกติเขาทำจะน่ากลัวกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะมันใหญ่เหมือนเขาน่าจะกรีดยาวแล้วมันเลยแบบแผลมันเลยแบบดูใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
Just tweet it and delete it.
ชอบเต้ยจรินพร
เพราะว่า
เพราะแบบเขาดูหน้าเก๋ดีแล้วก็แบบสวย หมอแบบทำให้เลยบอกไม่เอาสูงมากอะไรเงี้ยค่ะหมอดีแบบโอเคทุกอย่างหมอแบบไม่ต้องบอกว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยค่ะแค่บอกว่าแบบเอาเท่านี้หมอก็แบบ ประมาณนี้ก็แบบถูกใจมากเลยค่ะ แบบแนะนำให้มาทำที่นี่เพราะที่นี่ดีมากแบบไม่แผลไม่น่ากลัวเลยกรีดสั้นแบบทำชีวิตได้ กินข้าวหรือกินอะไรได้ปกติเลยไปไหนได้ปกติ
Maybe I need some space, need some air somewhere else to go to release.
ก็แบบแนะนำกรีดสั้นดีกว่าเพราะแบบกรีดสั้นมันดีกว่ากรีดยาวเพราะแบบอย่างเราด้วยก็แบบควรที่จะกรีดสั้นมันแบบมันโอเคกว่าแบบมันไม่ช้ำไม่อะไรถ้าแบบกรีดยาวน่าจะเหมาะกับแบบอายุแบบรุ่นแม่เราหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเห็นเพื่อนกรีดยาวแล้วมันแบบช้ำแบบช้ำแบบบวมมากเลย
ทำไมกรีดสั้นถึงดีดียังไงกรีดสั้นหนึ่งเลยคือแผลจะเล็กกว่านะครับการบวมช้ำก็จะน้อยกว่า ถ้าเทียบกับการกรีดยาวในสมัยก่อนๆเนี่ยแผลกรีดยาวเนี่ยจะค่อนข้างยาว แล้วก็มีโอกาสที่เป็นผังผืดได้ค่อนข้างง่ายครับถ้าจะถามว่าคนไข้กลุ่มไหนนะครับที่จะเหมาะกับการทำตาสองชั้นแบบกรีดสั้นนะครับหนึ่งเลยก็คือจะเป็นกลุ่มที่อายุน้อยๆนะครับหนังตาไม่ตกเยอะนะครับแล้วก็กลุ่มที่2ก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่มีชั้นตาเลยนะครับก็คืออยากได้ชั้นตาขึ้นมาให้มันสวยงามขึ้นนะครับส่วนในกรณีของเรื่องของกรีดยาวนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกรณีของผู้สูงอายุนะครับที่มีหนังตาค่อนข้างเยอะเราจะต้องกรีดยาวเพื่อที่จะต้องทำการตัดหนังตาส่วนที่เกินออกด้วยครับส่วนเรื่องของการเปิดหัวตานะครับเทคนิคการกรีดสั้นของเราสามารถเปิดหัวตาได้โดยที่จะไม่จำเป็นจะต้องมีแผลลากยาวมาจนถึงหัวตานะครับทำให้ข้อดีของมันก็คือไม่จำเป็นจะต้องมีแผลที่อยู่บริเวณหัวตาส่วนใหญ่การเตรียมตัวก่อนการทำตาก็ไม่มีอะไรมากนะครับในรายที่มีการกินวิตามินอาหารเสริมต่างๆก็แนะนำให้หยุดวิตามินหรืออาหารเสริมพวกนี้อย่างต่ำ 1-2 อาทิตย์นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ในระหว่างการผ่าตัดเนี่ยมีภาวะเรื่องของเลือดที่ออกมาเยอะเกินไปซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะบวมช้ำได้ง่ายครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเคสที่มาเจอเนี่ยส่วนใหญ่นอกจากทำครั้งแรกนะครับก็จะมีเรื่องของการทำครั้งที่2ครั้งที่3เรื่องของจากความไม่พอใจต่างๆชั้นเล็กไปชั้นไม่เท่ากันหรือว่าจากการที่เอาไขมันออกไปมากเกินจนเกิดภาวะเรื่องของตาโบนะครับก็จะมีเรื่องของการแก้ตาตามมาถามว่าการแก้ตา แต่ละครั้งเนี่ยความยากง่ายแตกต่างกันไหมตอบเลยว่าความยากมันจะยากมากกว่าที่จะทำครั้งแรกในปกตินะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการผ่าตัดแต่ละครั้งเนี่ยจะทำให้เกิดผังผืดในบริเวณลูกตานะครับเพราะฉะนั้นงานของหมอเนี่ยก็จะยากขึ้นเรื่อยๆในการจำนวนครั้งที่แก้หลายๆครั้งนะครับส่วนใหญ่คนที่หลังจากทำไปแล้วนะครับบางคนที่จะมาเจอพบแพทย์เนี่ย ช่วงแรกๆคนไข้จะมีอาการกังวลว่าชั้นตาเนี่ยจะใหญ่กว่าชั้นตาที่หมอดีไซน์ให้ซึ่งก็ต้องบอกย้ำกับคนไข้ว่าต้องใจเย็นๆเพราะว่าการผ่าตัดมันมีอาการบวมช้ำอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกใจเย็นๆแล้วก็รอให้ชั้นตาเข้าที่แล้วก็จะสวยได้ตามที่เราต้องการครับหมอก็จะบอกนะครับว่าแต่ละข้างของตาเนี่ยการยุบบวมของแต่ละข้างเนี่ยจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องใช้เวลาในการยุบบวมนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์ถึง1เดือนหลังจากการทำตานะครับที่คลินิกเรานะครับก็จะมีการนัด ลูกค้านะครับมาฉีดยายุบบวมเพื่อที่จะให้อาการยุบบวมเนี่ยค่อยๆน้อยลงหลังจากนั้นเราก็จะมีการแนะนำเรื่องของการบริหารดวงตาหลังจากการทำตาสองชั้นไปแล้วนะครับให้อาการยุบบวมเนี่ยมันลดลงเร็วขึ้นนะครับส่วนใหญ่การบริหารตานะครับของเราก็คือเป็นการหลับตาลืมตานะครับเพื่อให้ตัวระบบน้ำเหลืองเนี่ยมันมีการไหลเวียนทำให้การบวมช้ำเนี่ยลดลงก็คือเป็นการหลับตาลงแล้วก็มองขึ้นสุดนะครับส่วนใหญ่วันหนึ่งก็จะทำอยู่ที่ประมาณ 30-60 ครั้งหรือว่าคนไหนที่ว่างๆก็สามารถหลับตาลืมตากระพริบได้เรื่อยๆเลยครับก็หลังจากนั้นสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยครับใครที่สนใจอยากทำตานะครับก็อยากจะให้เลือกตัวหนึ่งเลยคือเลือกหมอนะครับดูแล้วก็เรื่องของคลินิกดูคุณภาพแล้วก็เรื่องของความน่าเชื่อถือของตัวคลินิกนะครับว่า มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าการทำตาแต่ละครั้งเนี่ยอยากให้ทำครั้งแรกแล้วสวยจบไปเลยดีกว่าจะต้องมานั่งแก้หลายๆครั้งนะครับ
Feel the time don't coming.